สุนารีโชว์ลอตเตอรี่ที่ซื้อ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ดวงเฮงไม่ไหวสำหรับนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่สุนารีราชสีมาวัย 54 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยเลขเด็ดให้คอหวยได้ซื้อตามกันแบบรัวๆ ส่วนเธอก็มักจะถูกเกือบทุกงวดเป็นจำนวน 30-40 ใบเลยทีเดียว ล่าสุดสุนารีก็ได้โชว์ลอตเตอรี่ออนไลน์ที่ซื้อเก็บไว้เป็นจำนวนหลายใบด้วยกัน และได้เผยให้ฟังถึงที่มาของตัวเลขที่ตั้งใจซื้อ ว่ามาจากรถลูกและคู่กรณีที่ชนกัน พร้อมระบุแคปชั่นว่า เลขรถเจ้าของและเลขรถคู่กรณี 3207851 แต่อย่าดมบะเกี่ยวเด้อ งานนี้แฟนๆแห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ ยังไงงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮลั่นอีกครั้ง กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทย เฮงๆรวยๆกันทั่วหน้า ซึ่งสุนารีเริ่มเข้าสู่การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งตามงานต่างๆ เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว และในการประกวดร้องเพลงในรายการชุมทางคนเด่นของประจวบจำปาทองเมื่ออายุได้ 13 ปี เธอก็เริ่มใช้ชื่อสุนารีราชสีมา โดยชื่อสุนารีนั้นเป็นชื่อของเพื่อนคนหนึ่ง เธอได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศ แต่สุขสันต์หรรษาจากประจวบเสริมสุข นักจัดรายการวิทยุชอบเสียงของเธอจากการประกวดรายการชุมทางคนเด่น มาติดต่อให้เป็นนักร้องอัดแผ่นเสียง ซึ่งปัจจุบันสุนารีเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก